<laughs> ปรับแสงอยู่ฮะ ทักทายยาม ค่ำนะครับเพื่อนๆ ปรับแสงกล้องอยู่ <laughs> ให้มันเห็นชัดนะฮะ ทักทายยามค่ำๆนะครับอยู่ใน สวน อ้อยนะครับ กล้องเดี๋ยวนะครับ ผมได้กลิ่นไอของหน้าหนาวใกล้เข้ามาแล้วนะครับ มันมีความรู้สึกว่าเหมือน อีกสักหน่อยจะหนาวแล้วฮะ ไม่แน่ฝนที่ตกไปเมื่อวานก่อนอาจจะเป็นฝนสุดท้ายก็ได้ นะครับแต่ น้ำยังขังอยู่เลยนี่ยังมีน้ำขังอยู่ แล้วก็ แค่ไม่ตกแค่2 วัน นะครับ ดินแข็งปึ๊กเลยฮะเนี่ย ดินแห้งแข็งปึ๊กเลยเพราะตรงนี้เป็นดินเหนียว นี่ครับต่อไปก็ อ้อยก็อาจจะชะงักนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรฮะ เนี่ย ก็สะสมพลังงานไว้พอสมควรแล้วนะครับ เพราะว่าปลูกด้วยท่อนพันธุ์แล้วก็กบโคนค่อนข้าง หนาพอสมควรนะครับ ก็จะไม่ต้องทำอะไรมากมายแล้วเดี๋ยว จะมากบโคนอีกรอบหนึ่งนะครับให้ ระยะเวลามันผ่านไปอีกสักหน่อยนะผมจะมากบโคนอีกสักรอบ แล้วก็ปล่อยเลย นะครับปล่อยไปตามธรรมชาติได้แค่ไหนแค่นั้น นะครับ คิดว่าประเทศไทยทุกวันนี้ ผมว่า ไม่ใช่แค่ประเทศไทยหรอกโลกนะ ในแถบ อย่างเช่นภาคของเรานะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยผมว่าฤดูกาลผันเปลี่ยนครับ ฝนสามารถตกได้ทุกเดือน แล้วก็จริงๆนะครับ ประเทศไทยในปี 2565 ที่ผ่าน ในปีนี้ที่ผ่านมาตั้งแต่มกรานะครับ มีเดือนไหนบ้างที่ฝนไม่ตก ฝนตกทุกเดือนนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะมีน้ำฝนลงมานะครับถ้าฝนตกเมื่อไรผมก็จะมา บำรุงอ้อยตอนนั้นนะครับเพราะว่า อ้อยจะดูดสารอาหารได้ก็ต่อเมื่อมี ความชื้นนะครับแต่ว่าน้ำค้างก็มีทุกวันทุกคืน นะครับ กาบอ้อยก็ ตรงป้องอ้อยก็จะมีตา เขาเรียกตุ่มรากนะฮะตรงกาบมัน น้ำค้างก็จะไหลไปตามใบไปตามกาบนะก็จะไปตุ่มรากตุ่มรากก็ดูดเข้าไปในลำเพราะนั้นก็จะไม่ตายนะครับก็อยู่ไปข้ามแล้งไปจนถึงหน้าฝนปีหน้าได้ นะครับเพราะฉะนั้น อ้อยแปลงนี้ผมก็จะ ไม่มีระบบน้ำนะครับแต่ผมจะมาทำน้ำหยด เอาขวดแล้วก็มาทำน้ำหยดใส่ต้นสะเดาต้นพืชต้นไม้ของผม นะครับที่ผมปลูกไว้ เพราะแปลงนี้ จุดประสงค์หลักนะครับก็คือ แปลง พืช นะครับ สะเดาทวาย นะครับ สะเดามันทวายพันธุ์ขาวผ่องนะครับเป็นพืชหลักของ พืชที่ เป็น จุดประสงค์หลักนะของการทำเกษตรแปลงนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนกล้วยนะกล้วยก็เป็นผลพลอยได้นะครับ ที่เราปลูกไว้ แล้วก็มีไผ่ ไผ่ก็เป็นผลพลอยได้ ก็มาปลูกไว้อาจจะขยายพันธุ์ในวันข้างหน้านะครับ นี่ฮะ มืดแล้วนะครับ ก็มืดแล้วเดี๋ยว เปิดไฟ นี่ครับอ้อยก็โตประมาณนี้เห็นไหมโตไวนะครับถ้าเราดูแล อัดปุ๋ยอัดน้ำกบโคนดีๆให้มัน สะสมพลังงานให้เร็วที่สุดนะครับอยู่ที่ลำต้นนะพลังงานมันนะ อยู่ที่ท่อนพันธุ์ด้วยนะแล้วก็อยู่ที่ ลำต้นมันด้วยนะให้มันเร่ง ให้มัน สะสมพลังงานให้มากที่สุดนะครับ โอเค มะละกอก็ โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ กล้วยก็รัดยอดรัดใบแล้วนะครับ บรรยากาศ ยามพบค่ำนะครับ ก็ขอให้ เพื่อนๆนะทุกคนนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ขยันอดทนแล้วก็ ภารกิจ นะครับก็ขอให้ราบรื่นทุกๆอย่างนะครับ ถ้าติดปัญหาก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ ผ่านไปนะครับ ไม่อวยพรให้เฮงๆนะครับเพราะว่ามันไม่ดีนะครับมันจะทำให้เราขี้เกียจ นะครับไม่ต้องเฮง นะครับขอให้ขยัน นะครับมันเป็นวิทยาศาสตร์ครับถ้าเราขยันเรา ทำมาหากิน ไม่อดตายนะครับ ไม่อดตายนะครับถ้าเราไม่เลือกงาน ถ้าเราไม่ เกี่ยงงานนะครับยังไงก็ไม่มีวันอดตายนะครับ ไม่เคยเห็นคนไทย นอนอดขด หิวตายไม่มีนะครับมันเป็นแค่คำพูด นะครับ เพียงแต่ว่ามันมีเส้นที่ว่า ความอายนะงาน งานที่ ต้อยต่ำเก็บขยะ คนเก็บขยะคนกวาดถนนอะไรอย่างเงี้ย เราไปมองว่ามันต้อยต่ำจริงๆไม่ใช่ต้อยต่ำนะ มันก็คืองานงานหนึ่ง นะครับซึ่งถ้าใครทำงาน ได้ตามเป้าหมาย ของงาน เขาก็เป็น มันก็เป็นงานอย่างหนึ่งซึ่งมันก็เป็นที่ ผมว่ามันก็สร้างประโยชน์ต่อสังคมด้วยอีกนะอย่างคนเก็บขยะ นะครับ และที่สำคัญอย่างเช่นคนเก็บขยะที่เทศบาลที่ผมอยู่นะครับ ก็คือ มีเงินเดือนดีนะครับแล้วก็ทำงานไม่ได้แบบ เต็มวันนะครับ ไม่ได้ทำเต็มวันแบบจากเช้ายันค่ำจนแบบคือ เก็บเสร็จไป วันนี้ หมู่นี้ กี่หลังเก็บเสร็จไปก็ไวฮะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ได้พักไวอย่างเงี้ย นะในตำบลที่ผมอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เงินเดือนแพงด้วยนะ เงินเดือนแพงด้วยเราไม่ต้องเข้างานแบบตอกบัตรด้วย เข้าเลทก็ได้นะครับถ้างานเสร็จไวก็สามารถกลับบ้านก่อนได้ไวด้วย นะเทศบาลแถวบ้านผมนะครับถามมันดีไหม งานมันเสร็จอะ <laughs> เนี่ย มันก็สบายกับเราอีกนะครับ มีคนเก็บขยะที่หมู่บ้านผมนะเปิดโรงสีด้วย เช้าๆไปเอาข้าวมาสี นะสักหน่อยเอาไปส่งปั๊บแล้วก็ไปทำงานต่อแม่ กลับมาเอาข้าวไปสีต่อ แล้วก็เอาข้าวไปส่ง แล้วก็ตกกลางคืนก็พักผ่อนโอ้โห เปิดทั้งโรงสีทำทั้งเป็นพนักงานเก็บขยะ รายได้ดีนะครับ หาดูถูกไปนะคนเก็บขยะแต่ถ้าเป็นเทศบาลนะเป็นเทศบาลสามารถทำอาชีพหลายๆอาชีพได้พร้อมกันเลยนะครับ เนี่ย สะเดา นี่กล้วย หอมเขียวนะครับ ต้นเตี้ย โอเคนะครับกลับบ้านดีกว่า เหลืองเกษตร นี่ครับเหลืองเกษตรเหลืองเกษตรศาสตร์ เดี๋ยวต้องกบโคนแล้วดินเริ่มแห้งแล้ว ฝนไม่ตกดินเริ่มแห้ง โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ